เจ้าหญิงสายลับ อาณาจักรเอมเบอร์เกรดที่ปกครองโดยราชวงศ์ที่ยิ่งใหญ่ ทั้งสองได้รับความไว้วางใจและเป็นที่รักจากประชาชน พวกเขามีลูกสาวชื่อว่ารอล่า และเธอไม่ใช่เจ้าหญิงทั่วไป เธอเป็นประเภทที่ชอบการผจญภัยมากกว่าการดื่มชาและฝึกยิงธนูมากกว่าเรียนเต้นรำ ฮะ ใครเป็นคนต่อไป <laughs> ลอร่า การฝึกซ้อมของเจ้าพอแค่นี้ก่อนวันนี้ พอแล้วเหรอ ก็พวกเขามากกว่าที่ไม่ไหว <laughs> แล้วท่านล่ะท่านป้าสเตลล่า ป้าสเตลล่าเป็นหัวหน้าฝ่ายกลาโหมของเอมเบอร์เกรด ลอร่าฝึกฝนมาอย่างหนัก และอยู่ในอันดับต้นๆของกองทัพ แต่ว่า เฮ้ย สักวันหนึ่งข้าจะต้องชนะท่าน รอไม่ไหวแล้ว สักวันเจ้าจะเป็นผู้สืบทอดของข้า ก็ข้าจะไปดูอัญมณี อีกแล้วเหรอ ลอร่าเข้าไปในพระราชวัง และหยุดที่ประตูใหญ่ที่ได้รับการคุ้มกันอย่างหนาแน่น อัญมณีนั้นไม่ใช่หินธรรมดา เป็นที่รู้กันว่าจะนำความโชคดีมายังอาณาจักร อย่างไรก็ตาม มีข่าวลือว่าถ้าหากตกอยู่ในมือของผู้ใจดีก็จะสามารถขอพรได้ ข้าอยากจะแข็งแกร่งที่สุดในโลกเลย เฮ้ย เดาว่าข้าคงจะต้องแค่โชคดี แต่คืนนั้นก็มีเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้น ลอร่าตื่นขึ้นมาด้วยเสียงฝีเท้าที่เร่งรีบ เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้ยังไงกันเนี่ย ท่านพ่อ ท่านแม่
ลอร่า
ในไม่ช้าลอร่าก็เห็นความวุ่นวายที่เกิดขึ้น อัญมณีหายไป โอ้ไม่นะ เธอเดินผ่านห้องนิรภัย และมองไปรอบๆ ไม่มีความเสียหาย มันเป็นการปล้นที่ราบรื่น ฮะ อะไรกันเนี่ย เธอหยิบกระดุมสีทอง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์เล็กๆ สลักอยู่บนนั้นขึ้นมา กริดอย่างนั้นเหรอ ก็ไม่มีอะไรที่นี่ เราจะค้นหาตามถนนนะ ข้าอยากจะช่วย
ไม่ได้เด็ดขาดให้ป้าและทหารจัดการเธอหน้า
เฮ้ย เช้าวันรุ่งขึ้นเธอพบว่าป้าของเธอหงุดหงิดใจ ไม่มีวี่แววของโจรเลยเหรอคะ การปล้นครั้งนี้สะอาดเกินไปแล้วก็ไม่มีทหารคนไหนจัดการได้เลยนอกจากนี้ข้ายังมีเรื่องอื่นที่เกี่ยวข้องกับอาณาจักรของกริมโกรฟอีกด้วย บางอย่างเกี่ยวกับกริด กริดเหรอ กริมโกรฟเป็นอาณาจักรศัตรูลอร่าครุ่นคิดเกี่ยวกับกระดุมสีทองที่เธอเก็บเอาไว้ลับๆข้ามีข้อมูลบางอย่างที่คลุมเครือว่าพวกเขาเป็นกลุ่มที่อันตรายแต่ตอนนี้ต้องหาอัญมณีก่อน ลอร่ามองอย่างครุ่นคิด ป้าสเตลล่าให้ข้าจัดการเองท่านรู้ว่าข้าทำได้ ใช่แต่ต้องมีทหารและสายลับที่ดี ข้าสามารถเป็นสายลับที่ดีได้โอ้จริงเหรอ มงกุฎของเจ้าอยู่ที่ไหนล่ะ ฮะ อยู่ไหนอะ <laughs> เห็นไหม หากท่านฝึกข้าไม่มีอะไรที่ข้าทำไม่ได้ ข้าเข้มแข็งและมีความสามารถก็ได้ ลอร่าเรียนรู้ที่จะถอดรหัสเบาะแส และปลอมตัว และเชี่ยวชาญศาสตร์แห่งอุบายอย่างแน่วแน่ ถึงเวลาแล้ว เธอปลอมตัวเป็นคนธรรมดาพร้อมที่จะเริ่มปฏิบัติภารกิจของเธอข้าเชื่อในตัวเจ้าทหารตัวน้อยของข้า ข้าจะทำให้ท่านภูมิใจ ลอร่าออกเดินทางแล้วออกจากอาณาจักรอย่างเงียบๆในที่สุด กริดนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับกลุ่มกริดที่ป้าพูดถึงก็ได้ หลังจากเดินทางไกลในที่สุดเธอก็มาถึงกริมโกรฟ เฮ้ย ขนาดชื่อยังดูน่ากลัวเลย ลอร่าเดินผ่านกริมโกรฟอย่างเงียบๆผู้คนดูเหมือนอดอยากอาหาร ลอร่าจับแขนขโมยไว้เป็นชายร่างใหญ่คนหนึ่งแต่นั้นไม่ได้ทำให้เธอกลัวที่จะจัดการกับเขา อย่าขโมยแอปเปิ้ลสิ ฮะ สัญลักษณ์นั่น ลอร่าซ่อนตัวอยู่ในเงามืดและตามรอยหัวขโมยขณะที่เขากลับไปอย่างที่ซ่อน
ทำไมถึงนานนักเล่า
โจรได้แจ้งให้หัวหน้าของเขาทราบถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่ไม่เป็นไรนะ ข้าหนีมาได้แล้ว
ฮ่าฮ่าเจอแล้ว
เฮ้ย
ลอร่าเหลือบมองไปรอบๆรองเท้าบูทของพวกเขามีกระดุมกริดเล็กๆแต่ไม่ใช่สีทอง
ทำไมเด็กอย่างเจ้าถึงได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับพวกโจรนั่นเล่า
ข้าเดาว่าท่านคือผู้นำพวกเขา ข้าได้ยินเกี่ยวกับ ชื่อเสียงของท่าน ข้าอยากที่จะคือเข้าร่วมกลุ่มโจรมาโดยตลอด
แล้วทำไมข้าต้องรับเจ้าด้วยล่ะ
ข้าพบที่ซ่อนของท่านแล้วจัดการคนของท่านได้คนหนึ่งท่านก็เห็นทักษะของข้านี่นา
เจ้ารู้ว่าข้าเห็นเจ้าที่ตลาดอย่างนั้นเหรอ
ใช่ข้ารู้ แม้จะสงสัยเธอแต่ผู้นำก็ประทับใจรอล่ามาก
ข้าชื่อแองกัส ยินดีต้อนรับสู่กองโจรกริดรอยัล
เพื่อที่จะหาอัญมณีเธอต้องทำให้พวกเขาเชื่อใจ เธอสอนกลเม็ดและทักษะแก่พวกเขาจากการฝึกฝนในราชวงศ์มานานหลายปีและทำเรื่องเล็กๆน้อยๆกับพวกเขา นี่คืออาณาจักรอะไรอ่ะ
กริมสโกรฟถูกปกครองโดยเจ้าชายมอร์ติเมอร์ เขาไม่สนใจประชาชนเขาเลยล่ะ
นั่นแย่มากเลย
พวกข้าเลยกลายมาเป็นขโมยไงล่ะ
เจ้าไม่ได้อยากเป็นขโมยหรอกเหรอ
ไม่เลยที่จริงข้าอยากจะสร้างเรือ
และข้าก็อยากเป็นนักจัดดอกไม้แต่ว่า แองกัสพบเราตอนที่พวกเราอยู่ในสภาพแย่สุด
เขาดูแลพวกเราตั้งแต่นั้น
แต่ว่าใครเป็นคนสั่งการล่ะ
เขาไม่บอกเรา
อาจจะเป็นเจ้าชายเพราะว่าชื่อกลุ่มเราคือกริดรอยเย่า
<laughs>
เรื่องนี้ทำให้ลอร่าสนใจผู้นำกริดรอยัลที่แท้จริงอาจเป็นเจ้าชายมอร์ติเมอร์ก็เป็นได้เมื่อตกค่ำเธอหาโอกาส ข้าได้ยินมาเรื่องการปล้นอัญมณีที่เอมเบอร์เกลด
เจ้ารู้ได้ไง
คนเขาพูดกันข้าทึ่งนะเพราะอาณาจักรนั้นมีการคุ้มกันที่หนาแน่นมากเลยล่ะเขาจ้องเธอแล้วจากไป เธอค่อยๆตามเข้าไปเว้นระยะเป็นช่วงๆ เขาหายไปไหนแล้วนะฮะ แองกัสกำลังกระซิบกับใครบางคนทันใดนั้นก็มีบางอย่างดึงดูดสายตาของเธอ กระดุมนั่น แต่ใครกันน่ะ
อัญมณีเอมเบอร์เกรดนะใช้งานไม่ได้ ไปหาวิธีมา
<gasps> อัญมณีเหรอ โอ้ แองกัสเดินย่ำกลับไปที่ซ่อน ลอร่ามองไปรอบๆแต่อีกฝ่ายหายไปแล้ว ให้ตายสิ เช้าวันรุ่งขึ้น ลอร่าออกไปทำธุระและเธอก็เห็นรองเท้าบูทติดกระดุมสีทองแบบเดียวกันที่สาวใช้ในวังขนไป <gasps> กระดุมนี่โอ้ท่านคะ
เฮ้ยขอโทษที เจ้ามีอะไรกับรองเท้าบูทของข้าอย่างนั้นเหรอฮะ
ลอร่าหันตัวไปแล้วเห็นเจ้าชายมอร์ติเมอร์จ้องมองเธอ
เจ้ากล้าดียังไงมาเอาเสื้อผ้าดีๆของข้าไปนี่ข้าต้องวิ่งตามเจ้าเพื่อจะเอามันกลับมานะ
ขออภัยเพคะหยาบคาย
หยาบคายเหรอ กล้าพูดแบบนั้นกับข้าได้ยังไง ข้าจะกำจัดเจ้าได้ทันทีเลยนะรู้ไหม
ข้าไม่ใช่รองเท้าที่จะถูกกำจัดทิ้งได้ ข้าน่ะเป็นคน
ใครจะสน แล้วข้าไม่ได้กำจัดรองเท้าของข้าสักหน่อย ไม่ใช่ตอนนี้
มอร์ติเมอร์เดินออกไปและลอร่าปลอบใจสาวใช้ เธอได้รับมอบหมายให้กำจัดเสื้อผ้าเก่า เธอน่าจะเอามาผิดนะ เขาเป็นหัวหน้ากองโจรแน่ๆ แต่ที่เขาพูดน่ะยังไม่ใช่ตอนนี้ มันคืออะไรกันน่ะลอร่าคิดทุกอย่างที่นึกได้ บางทีเมื่อเขาหาทางได้แล้ว เขาก็จะกำจัดหัวขโมยด้วย ลอร่ารีบกลับไปที่ที่ซ่อน แองกัส เจ้าชายเป็นคนโหดร้ายและไม่สนใจกลุ่มโจรของท่านเลย แองกัสตกใจมาก
ฮะ เจ้าชายเหรอ เจ้ารู้ได้ยังไง
โอ้ข้าปฏิปต่อเรื่องทั้งหมด มอร์ติเมอร์เป็นผู้นำที่แท้จริงของกริดรอยัล แต่เขาตั้งใจที่จะกำจัดพวกท่านทั้งหมดทิ้งหลังจากที่เขาได้ใช้ท่านแล้ว เธอเล่าทุกอย่างที่มอร์ติเมอร์พูดให้เขาฟัง
ข้าไม่เชื่อแบบนั้นหรอก เขาต้องไม่ทำแบบนั้นกับพวกข้าแน่ พวกข้ารับใช้เขามาหลายปี
แองกัส ข้าคือเจ้าหญิงลอร่าแห่งอาณาจักรเอมเบอร์เกลดและข้ามาเพื่อเอาอัญมณีที่ถูกขโมยไปกลับคืน
เจ้า โอ้
แองกัสและลอร่าหันไปรอบๆ พบว่าพวกโจรกำลังฟังอยู่ พวกเขาทุกคนได้ยินทุกอย่าง
เจ้า เป็นเจ้าหญิงเหรอ
มัวยืนรออะไรกันอยู่เล่า จับนางเดี๋ยวนี้เลย
แต่ว่าไม่มีใครขยับเลย ฟังนะ ช่วยข้าเอาอัญมณีกลับมา และเพื่อเป็นสิ่งตอบแทน ข้าจะช่วยพวกเจ้าเริ่มต้นชีวิตใหม่
จะให้พวกข้าเชื่อเจ้าอย่างนั้นเหรอ ก็ ถ้านางอยากจะให้พวกเราโดนจับ นางก็คงตะโกนขอความช่วยเหลือไปแล้วนะ
ให้ข้าพิสูจน์มาทำการปล้นปลอมกันเถอะแล้วข้าจะจัดการกับเจ้าชาย ถ้าเขาสารภาพและข้าพูดถูกก็เอาอัญมณีมาให้ข้า ดูเหมือนเป็นแผนที่เป็นไปได้และทุกคนก็เห็นด้วย ลอร่าและโจรสองสามคนแอบเข้าไปในทางเดินในพระราชวังที่มีแสงสลัว ไปหาอัญมณีมา เธอเห็นเจ้าชาย
นั่นใครกัน อ๋อ
ในที่สุดเราก็เจอกันอีก
เจ้า นี่เจ้าเป็นใครกันแน่
ข้าชื่อลอร่า เจ้าหญิงแห่งแอมเบอร์เกลดข้ามาเพื่อเอาสิ่งที่ท่านขโมยไปกลับมา
ฝันไปเถอะน่าสาวน้อย ข้าจะใช้เวทมนต์ของอัญมณีเพื่อให้แข็งแกร่งที่สุดในโลกนี้
เฮ้ย ท่านขโมยมันได้ง่ายๆได้ยังไง
โอ้ ข้าใช้เวลาหลายเดือนในการวางแผน และความช่วยเหลือเล็กน้อยจากโจรผู้ต่ำต้อยที่ข้าจะกำจัดในไม่ช้า ต่ำต้อยเหรอ กำจัดงั้นเหรอ
พวกโจรเสียใจกันอย่างมาก ทีนี้เชื่อข้าหรือยังล่ะ เจ้าชายเห็นพวกกองโจรเผยตัวออกมา
โอ้ เจ้าคนทรยศ ทั้งที่พวกข้ารับใช้ท่านอย่างซื่อสัตย์มาตั้งหลายปี ยังไงพวกเจ้าก็ต้องถูกกำจัดอยู่แล้วนะ
และแล้วพวกโจรก็กลับมาพร้อมกับอัญมณีฮะเราได้มาแล้ว โชคร้ายที่พวกเขาถูกทหารของมอร์ติเมอร์ล้อมเอาไว้
<laughs> นั่นมันของปลอม ของจริงอยู่กับข้านี่
ท่านนี่แย่มาก ท่านเหยียบย่ำและใช้ผู้คนเพื่อผลประโยชน์ที่เห็นแก่ตัวของตัวท่านเอง
ฮะ โอ้ ไม่นะ หนีไป ลอร่า
ไม่ ข้าไม่ทิ้งท่านหรอก ทันใดนั้นเอง อัญมณีก็เปล่งประกายเจิดจ้า พลังของมันถูกปลุกให้ตื่นขึ้นด้วยความเมตตาของลอร่า ข้าขอพลังปราบมอร์ติเมอร์ผู้ชั่วร้าย พวกโจรก็แข็งแกร่งและอาวุธพวกเขาก็ใหญ่ขึ้น พวกเขาเอาชนะทหารได้อย่างง่ายดายแต่มอร์ติเมอร์วิ่งหนี ลอร่าก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆจะไปไหนเหรอ
อ่ะเฮ้ย เฮ้ย
โอ้ฮึ
สาวน้อย เจ้าจงเตรียมตัวยอมแพ้ต่อการต่อสู้ด้วยดาบที่ดีที่สุด อ๋อ
ข้ามีทักษะที่ดีกว่าเจ้าเยอะ จบสักที ยังจะพยายามอีกเหรอ
เจ้าไม่มีทางจับข้าได้หรอกนะ ตอนไหนกันเนี่ย ได้ยังไง
<laughs> ลอร่ากลับมายังเอมเบอร์เกรดด้วยชัยชนะพร้อมกับอัญมณี ภารกิจของเธอประสบความสำเร็จ แต่ทั้งหมดนี้เธอไม่ลืมข้อตกลงของเธอ เธอให้ความช่วยเหลือตามที่ต้องการแก่พวกโจร และพวกเขาก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขตามที่ต้องการ ท่านอยากจะเปิดสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าเหรอ
ใช่เลย
เนื่องจากตอนนี้เจ้าชายแห่งกริมสโกรฟถูกจับกุม เธอและพ่อแม่จึงเข้ามารับช่วงและเปลี่ยนอาณาจักรอันมืดมนให้เป็นสถานที่ที่มหัศจรรย์ ข้ารู้ว่าเจ้าต้องทำได้ ท่านเชื่อในตัวข้า อัญมณีก็เช่นกัน ลอร่าคืนความหวังให้กับอาณาจักรของเธอ และยังคงใช้สติปัญญาและความกล้าหาญเพื่อรับใช้ประชาชนของเธออย่างดี